ไฮไลท์เกมการแข่งขันศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สวาทแคทนครราชสีมา FC ทีมอันดับ 8 ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะทีเร็กขอนแก่น FC ทีมอันดับ 15 ของตาราง ซึ่งในช่วงเลกแรกนครราชสีมา FC สามารถบุกไปเอาชนะขอนแก่นได้ถึงถิ่น1-0 เริ่มเกมใน 45 นาทีแรก เจ้าบ้านมีโอกาสได้รุ้นประตูมากกว่า จนนาทีที่ 14 แฟนบอลเจ้าบ้านได้เฮลั่น บรนาถทองเครือ วิ่งเข้าไปแปรบอลในเขตโทษ มือประตูของขอนแก่น FC รับไว้ไม่อยู่ เป็นทางฝั่งของพร้อมพงษ์การสำโรง ที่วิ่งเข้ามายิงซ้ำจ่อๆนครราชสีมา FC ขึ้นนำเป็น1-0 หลังจากถูกนำขอนแก่น FC ใช้โอกาสช่วงชิงลูกโต้กลับ แต่ก็ยังไม่สามารถยิงผ่านมือประสิทธิ์ผู้รักษาประตูทีมเจ้าถิ่นได้ สวาทแคทนครราชสีมา FC เล่นด้วยความมั่นใจ จนมาได้ประตูหนีห่างเป็น2-0 จากจังหวะที่พร้อมพงษ์การสำโรงวิ่งกระชากบอลหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงผ่านมือปิยวัฒน์ผู้รักษาประตูทีมขอนแก่น FC ได้อย่างเหนือชั้น จบครึ่งแรกนครราชสีมา FC นำ 2-0 เข้าสู่ช่วงเวลาหลังขอนแก่นโหมบุกหนักหวังลูกตีตื้นจนนาทีที่ 75 ขอนแก่นน่าจะได้ประตูตีไข่แตกจากลูกจุดโทษ แต่มาติอัสเลซิโอผู้เล่นสัญชาติอาร์เจนกลับยิงไปติดมือของประสิทธิ์พดุงโชคทำให้พลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายเกมกำลังทำท่าว่าจะจบด้วยการหยุดสกอร์นี้ช่วงทดเวลานาทีที่ 2 ขอนแก่น FC ได้ประตูตีไข่แตกจากมาเตอัสเลซิโอคนเดิมกองหน้าขอนแก่น FC โหม่งจากลูกเปิดเข้ามาในเขตโทษขอนแก่นไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2 เมื่อเกมใกล้จะจบขอนแก่น FC ฮึดสู้อีกครั้งในการเข้าชิงบอลหวังทวงประตูคืนแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเกมการแข่งขันครบ 97 นาทีนครราชสีมา FC สามารถเอาชนะขอนแก่น FC ในบ้านตัวเองได้2-1 รวม 2 นัดที่พบกันสวาทแคทสามารถเอาชนะได้ทั้ง 2 นัดรวดนัดต่อไปนครราชสีมา FC จะบุกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดส่วนขอนแก่น FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชประชา FC ไทยแลนด์